นั่นคือการประมูล ATK Antigen Test Kit เป็นสงครามของหมอเมืองกับสงครามของหมอชนบทครับ
ฝั่งหนึ่งต้องการ ATK อีกยี่ห้อหนึ่ง ฝั่งหนึ่งต้องการ ATK อีกยี่ห้อหนึ่ง แต่ศึกครั้งนี้หากไม่เร่งจัดการแก้ปัญหาเคลียร์ใจของศึกสองหมอ รับประกันได้เลยครับว่าศึกครั้งนี้ จบไม่สวย จบไม่สวยทำไมสองศึกนี้ถึงเกิดความทะเลาะหรือว่าศึกของสองหมอขึ้นมาก็ไปดู TOR PO ก็จะรู้เลยเป็นชุดตรวจเชิงคุณภาพชนิดตรวจหาแอนติเจนคล้ายๆกันแต่มีความต่างกันนิดเดียว
คือ
แบบไม่เขียนว่าแบบรวดเร็วไอ้นั้นอาจจะต่างกันนิดบอกแบบรวดเร็วนะครับ สามารถอ่านผลทดสอบภายใน30นาทีอันนี้ก็ไม่ต่างนะพี่โอนะ
15 ถึง 30 เร็วเท่าไหร่ยิ่งดีไง
ก็โอเคก็ ใกล้เคียงกันตรงนี้มีความต่าง ชุดตรวจให้ความไวไม่น้อยกว่า90ความจำเพาะไม่น้อยกว่า98อันนี้คือส่วนเซนซิทีฟอะเวลา
พูดง่ายๆสเปค ต่างจากฝ่ายที่เป็นเจ้าของเงิน ต่างกันตรงไหนต่างกันที่ตรงชุดตรวจไอ้ความไวไม่น้อยกว่า95โน่นบอกว่าไม่น้อยกว่า90ไง
ถ้าเอาง่ายก็คือสเปคลดลงนิดนึงสเปค sensitive คือความไวของเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์ชุดตรวจนั้น
นี่เรื่องนึง
ฝั่งนี้ TOR ของฝั่งนี้ลดลงนิดนึงจากนู้น 95 90 เยอะไหมเยอะไหม
เยอะนะ เยอะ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 
เยอะเหรอ
5% เนี่ยเยอะ
เมื่อกี้ที่พี่โอพูดนะรับรองทั้งอย.แล้วก็ WHO นะ มาฝั่งขององค์การเภสัชเอาแค่อย.พอครับผ่านการรับรองจากอย.ถือว่าจบ แต่ฝั่งนู้นอย.ไม่พอครับ คุณต้องมาตรฐาน WHO ด้วยกำหนดการส่งมอบเนี่ย มีความแตกต่างและมันบอกถึงกำหนดทิศทางเลยว่าใครจะได้ด้วยนะ
ครับ
ส่งมอบ 8.5 ล้านชิ้นเดียว
ครับ
ล้านชุดเนี่ยภายใน 15 วันหลังลงนาม ข้อส่วนอันนู้นก็คือเหมือนเป็นทยอย
เป็นไทม์ไลน์
ไอ้นี้มันต่างไงฮะ ไอ้นี้คือไม่จำเป็นต้อง 8.5 แต่คนที่ได้ตรงนี้
ถูก
8.5 ล้าน15 วัน 14 วันเนี่ยคุณต้องมีของส่งแล้วนะก็แสดงว่าไงฮะคนที่เข้าเกณฑ์นี้คุณต้องมีของมารออยู่แล้ว 8.5 ล้านชิ้นไม่นั้นคุณผิดโอ้โห
ตีเลยเนี่ยรู้ทัน
ทำไมอ่ะทำไม
ตีเลย
ส่วนตรงนั้นอ่ะ ส่วนตรงนั้นทยอยได้เกณฑ์นี้ทยอยได้ เอาง่ายๆไอ้คนเนี้ยคุณต้อง คือเหมือนว่าเราไม่รู้อะไรมาเลยแล้วอยู่เรานำเข้ามารอไว้ก่อน
ครับนี่คือปมปัญหาของสองส่วนที่ขัดแย้งกัน
ยังมีอีกเดียว แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็คือเน้นเรื่องของไอ้ ชนะประมูลอย่างเดียวครับเอาราคาอย่างเดียว
ชุด
ชุดไม่เกี่ยวชุดไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
เอาเรื่องใครให้ราคาต่ำสุดคนนั้นชนะ
นี่คือความแตกต่างของสองร่างและตอนนี้ต้องบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ เริ่มออกมาในสองฝ่ายที่แตกต่างกันครับและคนที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการในการพิจารณาเรื่องราคา ทักท้วงเรื่องนี้อย่างรุนแรงที่สุดหมอเกลียง
หมอเกรียงต้องดูว่าหมอเกรียงศักดิ์นี่คือพื้นฐานคืออยู่ในเครือข่ายของกลุ่มหมอชนบทและปัจจุบันก็เป็นผอ.โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาพอมีเรื่องนี้ขึ้นมาทางฝั่งสปช.เขาตั้งกรรมการชุดหนึ่งขึ้นมาเขาเรียกว่าชุดต่อรองเรื่องราคาก็ให้หมอเกรียงศักดิ์เนี่ยมาเป็นประธานมาเป็นดูแลตรงนี้
ครับ ครับ
พอผลออกมาแบบนี้ ไม่ตรงกับสิ่งที่สปช.ต้องการเพราะไม่ได้มาตรฐานตาม WHO จึงว่าหมอเกรียงศักดิ์เลยออกมาพูดเลยพี่โอ
ว่า
ว่ายังไงครับ
เขามีลับลมคมใน เพราะในมติวันที่15กรกฎาคมที่เราบอกเมื่อกี้ มีมติให้ประสานงานกับคณะกรรมการต่อรองราคาแต่ปรากฏว่าไม่ประสานอะไรเลยเขาไปดำเนินการก่อนเลย
คือไม่ฟังเจ้าของเงินว่าเลย
เขาจะแบ่งซื้อ1 ล้านเทสในช่วงแรกจากบริษัทหนึ่งที่แพงกว่าที่เราเสนอไปและสืบวงในมาได้ว่าจะซื้อก่อนในราคา200 บาท
โอ้ยี่ห้ออะไรเนี่ยค่าชุดตรวจ150ค่าส่ง40 บาท
ค่าชุดตรวจเนี่ย160ค่าขนส่งอีก40แต่เราเคยได้ต่อรองเบื้องต้นไปแล้วกับรายเนี้ย
ครับ
120รวมค่าขนส่ง ในยะที่หมอเกรียงแฉ จึงสั่งให้ผู้ประมูลจึงสั่งให้ผู้ประสานงานกับสปสช.ไปว่า ไม่ให้ทำอย่างนั้น ผู้ประสานงานกับสปสช.คือโรงพยาบาลราชวิถี
ครับ
ก็เลยเกิดการประมูล 8.5 ล้านชุดไง
อ๋อเดิมนี่ตั้งเป็นวงเงินไว้
แล้วให้ผมคือหมอเกรียงเนี่ยในฐานะประธานคณะกรรมการต่อรองเนี่ยไปเป็นผู้สังเกตการในวันประมูล คุณเห็นแล้วไหม ว่าเป็นศึกของหมอ สองฝั่งที่มองต่างกันว่าด้วยเรื่อง ATK 8.5 ล้านชุด
เกิดความบังเอิญก่อนการเปิดซองประมูลเปิดซองประมูลวันที่ 10 มีความบังเอิญอยู่ 2-3 อย่างเกิดขึ้นในวันที่
คือ
9 สิงหาคม 2564 มีคณะวปอรุ่น
ทำไมภาพอะไร
61 รวมตังรวมอะไรแล้วเนี่ยก็ไปซื้อ ATK มอบให้กับคุณอนุทิน มูลค่า 1,260,000 บาทนะครับด้วยความเชื่อมั่นและศรัทธาวปอรุ่น 61 นี้ใครอยู่บ้างครับวปอรุ่น 61 หนึ่งกับคุณอนุทิน
เรียนวปอรุ่นนี้
รุ่นนี้อันที่สองเนี่ยคนนี้ครับพี่โอน่าจะรู้จัก คนนี้ฮะ
คุณวิษณุเทพเจริญครับ
ครับ
ประธานกรรมการณุศาศิรินั่นแหละ
ครับ
เรียนอยู่รุ่นนี้แหละวปอรุ่นเดียวกัน
อ่ะ ไปวันที่ 9 คนวปอรุ่นเดียวกันแล้วที่บังเอิญที่น่าสนใจอีกอันหนึ่ง สินค้า ATK นี้ก็คือ สินค้าตัวเดียวที่ชนะประมูล
คือ
ที่ราคาประมูลได้70 บาทรวมภาษี VAT ตัวเดียวกันฮะตัวเดียวกันที่ชนะประมูลเป็นความบังเอิญฮะ
ผมเข้าใจ
เข้าใจไหม
คุณมาบอกว่าไอ้ ลิโป้
ใช่ตัวนี้แหละวันที่ไปมอบกับตัวที่ตัวเดียวกัน ก็เป็นธรรมดาอาจจะมีสินค้าอยู่ในตลาดไม่ได้แปลกประหลาดอะไรพี่โอธรรมดาเพียงแต่ว่าเกิดขึ้นเมื่อวันที่9
ครับ
สิงหาคมแค่นั้นเอง
มันเป็นความบังเอิญ
เป็นความบังเอิญเพราะก็ยื่นซองวันที่10เป็นความบังเอิญ
เราดูกันต่อนะครับว่าปัญหาว่าด้วยเรื่องของการประมูล ATK เนี่ย มันจะเป็นปัญหาใหญ่ มันเป็นปัญหาใหญ่เพราะกระบวนการจัดการของภาครัฐในสองหน่วยงานตอนนี้ต้องบอกว่า ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน ชกกันหน้าเยินเลยครับ และฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงิน อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีคนเดียวกัน ฝ่ายแดงที่เป็นเจ้าของเงิน คือคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
สปสช.
มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานคณะกรรมการ
หัวเลียวหัวแรงใหญ่ก็คือนายแพทย์จเด็จเลขาสปช.ที่ออกมาเดินหน้าเรื่องนี้แล้วก็ค้านเรื่องของการประมูลแบบนี้นะครับ
ครับ ดู รัฐมนตรีว่าการกระทรวง สาธารณสุขเป็นประธานของสปสช.และวันนั้นรัฐมนตรีว่าการก็เป็นคนไปชี้แจงเองว่าสปสช.จะจัดซื้อ ATK 8.5 ล้านชุดมาให้บริการกับประชาชนครับ
พี่โอที่อย่างหนึ่งก็คือปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เป็นกรรมการอยู่ใน
ก็เป็นกรรมการอยู่ที่นั่น
ก็คืออยู่ในกลุ่มหมอด้วยกันนั่นแหละ
แล้วที่องค์การเภสัชที่เป็นผู้ประมูลล่ะ
ครับไปดูบอร์ดองค์การเภสัช
คณะกรรมการขององค์การเภสัชกรรม เป็นหนึ่งในรัฐวิสาหกิจที่อยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุข
ขอท่านรองอนุทินเหมือนกัน
คณะกรรมการองค์การเภสัชกรรมประกอบโดยใครครับ
ครับแน่นอนท่านปลัดเป็นประธาน
หมอเกียรติภูมิวงศ์รจิตเป็นประธานกรรมการท่านคือปลัดกระทรวง และที่บอกนโยบายปลัดกระทรวงเมื่อกี้มาเรียกนโยบายสธ.ที่บอกให้มีการแข่งขันก็มาจากก็ปลัดแต่ดิ
ครับ
นะครับที่เหลือคือหมอสมศักดิ์อัครศิลป์หมอเจษฎาโชคดำรงสุขอันนี้อดีตปลัดกระทรวง
ครับ ครับ ครับ
นะครับคุณบุญชัยจรัสแสงสมบูรณ์อันนี้ตั้ง
นี่แหละครับตัวแทนจากไหน
นั่นใครอ่ะ
ปึ๊บ
พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบกรรมการนะคุณพงษ์ชัยอมตานนท์
อ้าวพี่เต่ามาจากไหนครับ
ฟอร์ด
ทำอะไรนะทำเรื่องตู้เติมอะไร
บุญเติมเงินนะบุญเติมครับบุญเติม
บุญเติม
บุญเติม
ผมไม่ได้คุยทั้งสองฝ่ายสองแกนเนี่ย
ครับ
ในศึกครั้งนี้จะจบยังไงผมได้ข้อสรุปแบบนี้ซึ่งผลสุดท้ายไม่รู้ว่าประชาชนที่เป็นตัวประกันหรือว่าเป็นคนกลางเนี่ยจะเจออะไรบ้างฝั่งองค์การเภสัช
ผม
บอกว่าครั้งนี้เขาจะเดินหน้าประกาศผู้ชนะประมูลถ้าไม่เปิดประมูลหรือว่าไม่ประกาศผู้ชนะประมูลผู้ชนะประมูลจะฟ้องกรรมการองค์การเภสัชเพราะฉะนั้นองค์การเภสัชเดินหน้าฝั่งสปสช.ผมก็ได้คุยเหมือนกัน เขาบอกว่าถ้าคุณยังยืนกรานแบบนั้น เราก็จะยืนกรานแบบนี้ถ้าคุณยืนกรานที่จะประกาศผู้ชนะประมูลสปสช.อาจจะไม่เซ็นรับของที่คุณประกาศชนะผู้ประมูลมาก็ได้
คือ โอ้ย
แบบนี้จะเป็นยังไงพี่โอ
ศึกครั้งนี้ ในการหา ATK Antigen Test Kit มาแยกคนป่วยคนสุ่มเสี่ยงคนติดเชื้อออกจากคนไม่ติดเชื้อ มันจบไม่สวยและไม่รู้ว่าจะเอาอย่างไร 8.5 ล้านชิ้น จะถึงมือประชาชนเมื่อไหร่ อย่าบอกนะครับ ว่าการดำเนินการหลังจากนี้ไปกว่าถั่วจะสุกงาก็ไหม้ไปทั้งเมืองครับ นี่คือทั้งหมดจาก Nation Insight ครับ